มาค่ะทุกคนค่ะ อี พี นี้พามาเบิงผู้สาวเฮ็ดกับข้าวคือเก่าคือเดิมค่ะ นำหมูสามชั้นนะคะ มาหมกไฟหมกขี้ถ่านในกระทะคือเก่าค่ะ เมนูของเธอรังสรรค์มาส่วนมากสิมีแต่เมนูหมกขี้เถ้านะคะทุกคน เพิ่นก็สิเอาหมากพริกค่ะมาเผาบัดทีนี้ก็สิเป็นประมาณเผาพริกเผาเกลือเอิ้นผัวมากินข้าวประมาณนี้ล่ะค่ะ เอาหมากเล่นมาเผานำนะคะ สงสัยสิตำแจ่วหมากเล่นพร้อม คลุกเคล้าให้มันเข้ากับกับขี้ถ่านค่ะ หมูสุกได้ที่แล้วก็เอาขึ้นค่ะบัดทีนี้ จอบว่าเพิ่นสิล้างบ่หลายคลิปละค่ะ สรุปคือเพิ่นบ่ล้างนะคะ ขี้เถ้าจั่งใดก็ขี้เถ้าจั่งซั้นล่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยหอบพริกกับขี้เถ้าลงไปตำค่ะทุกคนค่ะ ตำพริกให้มันแหลกเนาะค่ะ ตำเสร็จแล้วเธอก็สิผ่าหมูมาเนี่ย ซอยหมูให้มันเป็นชิ้นๆนะคะทุกคน ถึงบ่ล้างแต่ว่าก็เช็ดมีดอยู่ค่ะทุกคนให้อภัยได้นะ ซอยเป็นชิ้นๆพอดีคำแล้วแล้วก็สิเอามักเล่นค่ะมันให้เนี่ยมาขยำขยำขยำให้มันเข้ากันน่ะนะคะ ใส่ผงขมิ้น ตามด้วยผงวิเศษ ตามด้วยเกลือค่ะ สูตรเก่าสูตรเดิม อ้าว แล้วก็เอาขิงไปจุ่มน้ำล้างจักหน่อยค่ะ มาซอยใส่ค่ะบัดทีนี้เอาพริกป่นที่ตำไว้ลงมาคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะบัดทีนี้ ต่อไปก็เอาน้ำนั่นละค่ะหม้องล้างขิงเมื่อกี้นี่ละล้างมือใส่พร้อม คลุกเคล้าให้มันเข้ากันค่ะบัดทีนี้ พอประมาณละเธอก็ล้างมือใส่หม้องนั้นอีก แล้วเธอก็ได้ต้นหอมมาแล้วก็ล้างหม้องนั้นอีก แล้วก็มาซอยใส่ค่ะบัดทีนี้อาจจะเป็นหอมโปนาละค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายละคิดว่าอ้าวบัดทีนี้ก็แล้วแล้ว ได้เวลาเอิ้นผัวมากินค่ะ เธอก็บ่กินนำผัวอีกคือเก่านั่นล่ะค่ะ เฮ็ดให้ผัวกินผู้เดียว ตักข้าวใส่ถ้วย จอบเบิ่งหลายคลิปแล้วว่าเธอสิกินนำผัวบ่เธอบ่กินนะคะทุกคน เธอเฮ็ดให้แต่ผัวกินค่ะ เป็นข้อยข้อยก็บ่กินนำเด้อข้อย ผัวเธอก็บอกว่าคือแซ่บแท้ว่าซั้น